ทำความรู้จักวริศราศรีทาเลิศและวิมลรัตน์ธนพันธ์สองดาวรุ่งนักตบสาวไทยในซีเกมส์ 2023 แต่ละคนดีกรีไม่ธรรมดา ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะทำความรู้จักเฟิร์นวริศรา 1 ใน 3 top scorer ไทยแลนด์ลีกและไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์สองดาวรุ่งในทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยชุดลุยซีเกมส์ 2023 ความเคลื่อนไหวการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงประจำมหกรรมกีฬาซีเกมส์ 2023 ครั้งที่ 32 ซึ่งจะเริ่มแข่งขันในวันที่ 9-14 พฤษภาคม 2566 และแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มละ 4 ทีม และจะเอา 2 ทีมที่ดีที่สุดของกลุ่ม ผ่านไปเล่นรอบรองชนะเลิศ โดยวอลเลย์บอลหญิงไทยอยู่สาย A ร่วมกับมาเลเซีย อินโดนีเซีย และเมียนมา ล่าสุดสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้ประกาศรายชื่อ 14 นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงชุดลุยซีเกมส์ 2023 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่ามี 2 ดาวรุ่งอย่าง น้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศ และน้องไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์ติดทีมมาด้วยสำหรับเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศ หัวเสาดาวรุ่งวัย 18 ปี จากทีมนครนนท์ที่สร้างความฮือฮาในหมู่แฟนลูกยางด้วยการติด1ใน 3 top scorer ไทยแลนด์ลีกเป็นรองเพียงออมศศิภาพรจันทวิสูตรและออดุมาสิทธิรักษ์อดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย นอกจากนี้เธอยังได้ออกไปเล่นในลีกเวียดนามอีกด้วย ด้านน้องไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์เป็นบอลเร็วดาวรุ่งวัย 20 ปี กับส่วนสูง 180 เซนติเมตรที่ได้รับฉายาว่าไก่ไหลหลัง ซึ่งมาจากจุดเด่นของเธอที่ตบบอลได้รวดเร็วและรุนแรงสุดๆ โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไทยในซีเกมส์ 2023 วันที่ 9 พฤษภาคม 2566 เวลา 17 นาฬิกาไทยพบกับอินโดนีเซีย วันที่ 10 พฤษภาคม 2566 เวลา 14:30 น.ไทยพบกับเมียนมา วันที่ 11 พฤษภาคม 2566 เวลา 14:30 น.ไทยพบกับมาเลเซีย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐสปอร์ต อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ